สวัสดีครับพี่น้องที่กำลังติดตามรับชมคลิปทางช่องวิถีชาวบ้านอยู่ในขณะนี้ วันนี้ผมจารย์แว่นจะพาพี่น้องมารู้จักกับปัญหาเกี่ยวกับการปลูกกล้วย ซึ่งคงจะมีพี่น้องหลายคนที่ประสบมากับตนเอง นั่นก็คือ บางกรณีที่เรานำหน่อพันธุ์กล้วยไปปลูก หน่อพันธุ์กล้วยนั้นเหี่ยว แล้วก็ตาย จากนั้นพอระยะเวลาผ่านไปสักช่วงหนึ่งก็จะมีหน่อใหม่โผล่ขึ้นมาแทนที่ หรืออีก บางกรณีเมื่อเรานำหน่อพันธุ์กล้วยไปปลูก หน่อพันธุ์กล้วยนั้นเหี่ยว แล้วก็ตาย จากนั้นก็เงียบหายจ้อยไปเลย ปัญหาที่เกิดขึ้นนี้มันเป็นเพราะอะไร เดี๋ยวผมจารย์แว่นจะมาไขคำตอบไขข้อสงสัยเนาะ หน่อพันธุ์ตัวนี้นะครับ หากว่าเรานำไปปลูกเลยโดยโดยโดยไม่จัดการอะไรบางสิ่งบางอย่าง ผลที่ปรากฏนะครับ อ่า ตรงนี้มันจะไม่เจริญเติบโตนะครับเนี่ยส่วนตอนตัวนี้มันจะสุดท้ายมันจะ เหี่ยวแล้วก็ตายไป แต่ว่าตัวนี้มันจะ ขึ้นมาแทนนะครับ เนื่องจากว่าช่วงที่เรานำไปปลูกใหม่ๆนั้น ระบบรากอะไรมันนี้มันถูกทำลายหมดแล้ว หลายคนเอาไปปลูกก็ ห่วงว่ารากมันอย่างนี้เอาไปปลูก ว่ารากมันจะทำงานเลย อันนั้นไม่ใช่นะครับ รากเหล่านี้มันจะเน่าเสียไปแล้วมันจะเกิดขึ้นมาใหม่ อ่าทีนี้ ในกระบวนการพัฒนาของต้นกล้วยนั้น ถ้ามันมันมีอย่างนี้เนี่ยมันจะมาพัฒนาตัวนี้ ต้นหน่อ นี่พวกนี้จะพัฒนาขึ้นมานะครับ โดยมันจะตัวนี้มันจะหยุดการเจริญเติบโต หรือว่าหากมันจะโตได้แต่ว่ามันก็จะไม่สมบูรณ์นะครับ ดังนั้นเราจึงต้องมีการที่จะ มาจัดการกับ กล้วย ในลักษณะแบบนี้นะครับ ส่วนกรณีที่เมื่อเรานำหน่อพันธุ์กล้วยไปปลูกแล้ว ผลปรากฏว่าหน่อพันธุ์เหี่ยวแล้วก็ตาย จากนั้นก็เงียบหายจ้อยไปเลย อ่าก็จะเกิดจากลักษณะเช่นนี้นะครับ อันนี้คือ เป็นในกรณีที่ว่าเรามาเอาหน่อ จากต้นพันธุ์ของกล้วยที่มีลักษณะเช่นนี้ อันนี้หากมองดูผิวเผิน ก็อาจจะนึกว่าอันนี้เป็น โรคตายพราย แต่ว่ามันมันไม่ใช่นะครับ คือถ้าโรคตายพรายมันจะ เริ่มเหลืองจากใบล่างขึ้นไป แต่ตัวนี้มันจะเหลืองอยู่ ที่ใบบน ดูลักษณะ มันจะเลือกเหลือง เป็นบางใบ ทีนี้ก็จะมาให้ดู ลำต้นของกล้วยที่มีลักษณะใบเป็นเช่นนี้ ลำต้นจะมีลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้คือ
อันนี้ก็ วันหลังก็จะมา
กล้วยที่
อัปเดตแล้วก็แกะดูนะครับแต่วันนี้
โดนด้วงงวงกล้วยเข้าเจาะทำลาย
ก็ปรากฏโฉมออกมาให้เห็น
เรียกว่ามันเข้าไปเจาะกินน้ำเลี้ยงอยู่
เพราะว่าเห็นเห็นผล
ข้างใน มันจึงส่งผลถึงใบกล้วยจะมีลักษณะเหลืองเป็นหย่อมๆแล้วก็จะเหลืองที่ใบบน เมื่อเรามาดูที่ลำต้นก็จะมีลักษณะเป็นน้ำเหมือนวุ้นเหมือนเจลไหลออกมาแบบนี้ อันนี้คือด้วงงวงกล้วยเข้าทำลาย ทีนี้หากเรา ขุดเอาหน่อพันธุ์จากกล้วยที่ โดนด้วงงวงกล้วยเข้าทำลาย สมมติว่าเราขุดเอาหน่อนี้หรือว่าหน่อนี้ไปปลูก ซึ่งในบางครั้งเจ้าด้วงงวงกล้วยมันจะ มีชอนชัยอยู่ในเง่าของตัวหน่อพันธุ์ที่เราเอาไปปลูก พอเราไปเอาไปปลูกลง ทีนี้เจ้าด้วงงวงกล้วยมันก็จะ จากที่มันเล็กๆอยู่ยังยังไม่ส่งผลแสดงอาการออกต่อหน่อพันธุ์ มันก็จะโตขึ้น พอมันโตขึ้นปุ๊บมันก็เริ่มที่จะดูดกินพวกน้ำเลี้ยงจากหน่อพันธุ์ ก็จะทำให้หน่อพันธุ์กล้วยที่เราเอาไปปลูกนั้น เหี่ยวและก็ตายไปในที่สุด ทีนี้ หน่อพันธุ์ที่โดนด้วงงวงกล้วยเจาะนี้มันจะไม่มีการแตกหน่อใหม่ขึ้นมาเนื่องจากว่าด้วงงวงกล้วยจะดูดกินน้ำเลี้ยงที่อยู่ในหน่อนี้ไปจนหมดแล้วหน่อนี้มันก็จะ เน่าเสียไป เดี๋ยวจะทำการตรวจเช็คหน่อพันธุ์กล้วยหน่อนี้นะครับ ถ้าลักษณะแบบนี้ กับใบแตกแบบนี้ สันนิษฐานไว้เลยว่า ด้วงงวงกล้วยเข้ามาอาศัยอยู่ในหน่อนี้แล้วนะครับ เนื่องจากว่า ตรงนี้ที่เป็นต้นแม่ ด้วงงวงกล้วยเจาะทำลาย พวกกาบใบพวกอะไรมันจะแตก อันนี้จะเห็นว่ามัน มันจะเน่า แต่ว่าเราไม่เห็นตัวมัน อันนี้คือมันจะมีร่องรอยของการ เข้าเจาะทำลายของด้วงงวงกล้วย ช่วงนี้ ที่มันมาอยู่ในหน่อนี้มันจะยังตัวไม่โต บางทีเราก็จะไม่เห็น แต่บางทีมันก็จะ ไปมาสลับกันระหว่าง หน่อนี้กับต้นแม่ หากมันมีด้วงงวงกล้วยอยู่ในกล้วยต้นใดต้นหนึ่งนี่ประมาณ หกเจ็ดตัวขึ้นไปในกล้วยต้นใหญ่ๆขนาดนี้ อยู่ไม่ได้ครับตาย ทีนี้ เมื่อเรามานำหน่อจาก ต้นแม่พันธุ์ที่โดนด้วงงวงกล้วยเข้าทำลาย อาจจะมีด้วงงวงกล้วยติดไป ในหน่อพันธุ์นี้ เมื่อเรานำไปปลูกมันก็จะมาดูดกินน้ำเลี้ยง จากหน่อพันธุ์ ก็จะทำให้ กล้วยหน่อนี้ เหี่ยวแล้วก็ตายในที่สุด ก็หวังว่าพี่น้องที่ติดตามรับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนมาถึงขณะนี้ จะได้รับสาระ ได้รับประโยชน์ สามารถที่จะนำเอาไป ปรับใช้อยู่ในสวนของตนเองได้ ก็ฝากด้วยนะครับ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้สำหรับคนทำคลิป หากเห็นว่ามีประโยชน์ก็กดแชร์กันออกไป เพื่อว่าให้ญาติพี่น้องได้รู้ได้เห็นด้วย และที่สำคัญผู้ที่ยังไม่ได้กดติดตามเป็นสมาชิกแฟนคลับ เอฟ ซี ทางช่องวิถีชาวบ้านก็ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่ง อาจารย์แว่นก็จะขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง คลิปนี้ก็คงจะลากันเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ